สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Cooking Guru ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคาร นานาเห็น chef ประจวบเตรียมของเข้าครัว มีไก่ มีขมิ้น มีเครื่องสมุนไพร แล้วก็มีใบสะระแหน่ด้วยค่ะคุณผู้ชม อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้ chef ประจวบจะนำส่วนผสมเหล่านี้มาทำเมนูอะไร ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ chef จะนำเสนอเมนูข้าวสมุนไพรกับไก่ทอดขมิ้นและ chili mint เยลลี่ chili mint เยลลี่นี่ความหมายคือเอาเยลลี่ที่เราทำแล้วก็ใส่สะระแหน่พร้อมกับพริกขี้หนูเขียวใส่ลงไปในนั้นด้วย ขอให้เชิญท่านผู้ชมทางบ้านติดตามชม
ไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมว่าจะเป็นเมนูอาหารที่ mix กันได้อย่างลงตัว อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันจะฉีกกฎข้าวไก่ทอดที่คุณผู้ชมเคยเห็นมาอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมจะได้ทั้งสูตรและเทคนิคการหมักไก่ทอดไก่ รวมถึงการทำสมุนไพรเจลลี่จาก chef ประจวบนะคะ คุณผู้ชมเตรียมจดสูตรกันได้เลย เมนูของ chef วันนี้มีชื่อว่าข้าวไก่ขมิ้นกับ chili mint jelly ค่ะ
นะฮะ
ถ้าพูดถึงพวกเจลลี่หรือพวกวุ้นต่างๆเนี่ยคุณขาของที่อยู่ติดบ้านนานามาตั้งแต่นั้นนะเด็กๆเลยคือนี่ค่ะผงวุ้นตรานางเงือกค่ะเขาผลิตจากสาหร่ายคุณภาพเยี่ยมผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะเมื่อคนผสมกับส่วนผสมของเหลวแล้วละลายตัวได้ดีมากไม่จับตัวเป็นก้อนที่สำคัญเซ็ตตัวดีค่ะใส่นี่นะคะผงวุ้นตรานางเงือกลงไปเคล็ดลับเวลาเราทำวุ้นเนี่ยนะคะหลังจากใส่ลงไปเสร็จแล้วคนจนกระทั่งส่วนผสมของเราเดือดถึงยกลง น้ำตาลทรายนะคะ ในนี้มีผงวุ้นตรานางเงือกน้ำตาลทรายและน้ำเปล่า จะสังเกตว่ายังไม่ตั้งไฟ
คนให้ละลาย
คนให้ละลายก่อนนะอ่ะเดี๋ยวช่วย สังเกตยังไงว่าละลายเสียงก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยน้ำตาลทรายจะหายไป ส่วนผสมจะเปลี่ยนค่ะ จากน้ำตาลทรายจะกลืนไปกับส่วนผสมน้ำวุ้นเดือดแล้วแบบนี้นะคะ ส่วนผสมเดือดตรงกลางเนี่ยไฟเดือดขึ้นมาแบบนี้
ครับ
แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ตามด้วยสะระแหน่นะ และพริกสีเขียวค่ะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนูแล้วแต่ความแซ่บที่คุณต้องการ จากนั้นเราจะเทส่วนผสมลงถาดเนาะ หลังจากเทเสร็จแล้วเอาเข้าตู้เย็นตอนนี้ไม่ได้นะตู้เย็นคุณตู้เย็นคุณจะเสีย
พักให้เย็นก่อน
เพราะว่ามันร้อนจัดทิ้งไว้ตรงเนี้ยอยู่ในอุณหภูมิห้องจนกระทั่งส่วนผสมมันเย็น แล้วเราค่อยเอาเข้าตู้เย็นค่ะ
ครับ
chili mint jelly ของ chef ประจวบเซ็ตตัวแล้วแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทอดไก่แล้วก็ทำข้าวขมิ้นกันดีกว่า ขั้นตอนการหมักไก่ขมิ้นเนี่ยนะไก่สูตรนี้ของ chef บอกว่าเนื้อข้างในจุยซี่มากๆ เพราะว่า chef ใส่กะทิแน่นอนค่ะคุณขาพูดถึงกะทิเนี่ยนะคะชั่วโมงนี้จะมีอะไรดีไปกว่าอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยคุณ เครื่องหมักไก่ของ chef มีผงกะหรี่นะคะ ขมิ้นผงค่ะแล้วก็กระเทียมสับค่ะ วันนี้ chef ประจวบนะคะใช้เป็นสะโพกไก่ค่ะเอาหนังออกถ้ามีเวลาหมักทิ้งไว้อย่างต่ำยี่สิบนาทีนะจะทำให้ตัวน้ำกะทิของเราเนี่ยเข้าไปในไก่
ซึมเข้าไปก็ได้
จากนั้นนานาตั้งน้ำมันสำหรับทอดค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาทอดของเลือกใช้น้ำมันที่เหมาะสมกับการทอดแบบวันนี้คือน้ำมันปาล์มตรามรกตค่ะคุณขาฝาสีเขียวทอดง่ายควันน้อยอาหารกรอบนานเหมาะกับการทอดที่ต้องใช้ไฟแรงอุณหภูมิสูงๆนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยถ้าทอดเลยเนี่ยก็เด่นแน่นอนใช่สิมีทั้งกะทิมีทั้งไก่ที่มีส่วนผสมของน้ำเยอะ
มีน้ำด้วย ใช่
วันนี้เนี่ยนะคะบอกคุณเลยว่านานาใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยของเราแป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะคุณซองเนี้ยดีมากตรงที่ว่าคุณซื้อมาเสร็จคุณไม่ต้องผสมแป้งทอดกรอบเองค่ะสัดส่วนคงที่กรอบและไม่อมน้ำมัน เดี๋ยวเราระหว่างรอไก่ของเราทอดจนกรอบเรามาทำข้าว
ข้าวใช่
ข้าวเจ้าหุงสุกห้าสายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะเป็นข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์ที่คุณพ่อเนี่ยคัดสรรมาจากข้าวพันธุ์ดีห้าสายพันธุ์ทั่วประเทศไทยนะคะหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุนหุงร้อนๆใส่พริกฝรั่งสามสีลงไปเคล้าเคล้าเคล้าเสิร์ฟ คู่กับไก่ทอดจานนี้นี่เรียกได้ว่าโหเข้ากันได้ดีมากๆเลยล่ะเป็นข้าวไก่ทอดเวอร์ชั่นที่สีสันสวยงามนั่นเองใส่ลงไปในถ้วยนะคะ ถ้วยเสิร์ฟของเราจะใส่มิ้นท์เจลลี่ของเราลงไปแล้ว
ครับ
ใส่ข้าวลงไปจากนั้นตามด้วยไก่ทอดไก่น่ากินมากเลยอ่ะ หนึ่ง สองสามสามชิ้นโตๆแล้วหยิบลงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะคุณขาข้าวไก่ทอดบ้านคุณสามารถทำหน้าตาน่ากินแบบนี้ได้เหมือนกันนะเอาสูตร chef ประจวบไปลองทำกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะกับเมนูข้าวไก่ขมิ้นกับ chilli mint jelly ทำง่ายไม่ยากเลยใช่ไหม
ถ้าพูดถึงประเพณีไทยนะครับวันสงกรานต์นะครับถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนนะครับต้องวางแผนนะครับเดินทางกลับบ้านเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับเข้าวัดทำบุญหรือว่าเล่นน้ำกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับแห่งความสุขที่จะได้อยู่กับครอบครัวและก็คนที่รักนะครับคุณผู้ชมและช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับที่เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับในวันสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นวันครอบครัวนะหรือว่าวันผู้สูงอายุนะครับทางฟรุตตามิน่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะส่งมอบความสุขความอร่อยและความห่วงใยนะครับให้กับทุกคนในครอบครัวของคุณผู้ชมนะครับโดยการมอบของขวัญนะครับให้คนที่เรารักกับฟรุตเค้กรสหวานธรรมชาตินะครับอร่อยแบบพรีเมียมและก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ถามว่าดีต่อสุขภาพยังไงนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับฟรุตเค้กรสหวานธรรมชาติของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก้อนนี้นะครับมีเอกลักษณ์ก็คือไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยครับคุณผู้ชมได้ความหวานจากน้ำผึ้งและก็อินทผลัมนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังคัดสรรผลไม้นะครับผลไม้ที่เราใช้คือผลไม้แห้งเท่านั้นเนาะเพราะเป็นผลไม้แห้งแบบ sun-dried ก็คือจะไม่มีน้ำตาลเสริมเข้าไปนะครับกินคู่กับเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นเนี่ยฟรุตเค้กชิ้นเล็กๆนะครับเรียกได้ว่าอิ่มเอมฟินแน่นอนครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของฟรุตเค้กฟรุตตามิน่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คือตัวเนื้อเค้กครับคุณผู้ชมเนื้อเค้กจะชุ่มฉ่ำมากๆเลยแล้วก็มีความหอมของผลไม้นะครับเพราะว่าเรามีเทคนิคพิเศษนะฮะในการบ่มผลไม้ของเราเนี่ยใส่ใจพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยแหละครับเวลาคุณผู้ชมนะฮะหั่นตัวฟรุตเค้กแล้วตัดเข้าไปชิมเข้าไปนะครับแน่นอนครับจะได้สัมผัสถึงความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะครับของตัวเครื่องเทศแล้วก็เหล้าลำที่เราหมักบ่มด้วยนะครับจะแทรกอยู่ในทุกอนูที่เราชิมเข้าไปเลยละครับต้องบอกว่าพรีเมียมขนาดนี้นะฮะพูดกันขนาดนี้นะครับก็อยากให้ฟรุตเค้กรสหวานธรรมชาตินะครับตำรับนี้สูตรนี้ก้อนนี้นะครับเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักในช่วงสงกรานต์นี้แหละครับ และช่วงสงกรานต์นี้นะครับเราก็จะมี packaging ใหม่นะครับเป็น Limited Edition เลยนะครับกับสติกเกอร์ลายสงกรานต์นะครับแน่นอนนะครับว่านอกเหนือจากความอร่อยแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาเป็นของขวัญได้จริงๆนะสังเกตนะครับสติกเกอร์เป็นรูปพวงมาลัยแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับเข้ากับเทศกาลนี้สุดๆเลยนะฮะย้ำกันอีกทีนะคุณผู้ชมกับตัวฟรุตเค้กรสหวานธรรมชาตินะครับหนึ่งก้อนขนาดสามปอนด์นะครับแบ่งกินกันได้ทุกคนในครอบครัวเลยนะครับบรรจุนะครับอยู่ในถุงสุญญากาศซีลอย่างดีนะครับแล้วก็ลงในกระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้ติดสติกเกอร์สวยงามแบบนี้นะครับเป็น packaging นะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับราคาพิเศษจริงๆครับคุณผู้ชมหนึ่งก้อนแบบนี้ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถสั่งกันได้เลยนะครับเพียงแค่โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปดนะครับหรือว่าเบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ครับหรือใครนะครับสะดวกสั่งทางออนไลน์นะครับง่ายมากๆครับพิมพ์คำว่าแอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับได้ทุกแอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับกับฟุตเค้กรสหวานธรรมชาตินะครับกับเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับสามารถให้เรานะครับเป็นตัวแทนนะครับส่งมอบสิ่งดีๆขนมหวานอร่อยๆนะครับให้กับทุกคนในครอบครัวได้ในเทศกาลครอบครัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Cooking Guru ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการ Cooking Guru ย้อนหลังได้นะครับเข้าไปชมสูตรอาหารของ chef ประจวบนะครับและตำรับอาหารคาวหวานอีกมากมายเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่า แอทยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วก็กลับมาติดตามรายการ Cooking Guru ได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้ผมเท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ